รัสเซียเนี่ยได้มีการกล่าวว่า โดรนที่มันพุ่งตรงมายังพื้นที่ของมอสโกและภูมิภาคอื่นๆมันต้องถูกสอยร่วงหมด ทีนี้โดรนอะไรก็ตามแต่ฮะที่มันมีการพุ่งตรงมายังภูมิภาคมอสโกเนี่ย มันจะต้องผ่านระบบป้องกันภัยทางอากาศหลายชั้นนะครับก็มีความซับซ้อน ก็เรียกได้ว่ารัสเซียเนี่ยเขาก็มีความมั่นใจนะว่าโดรนเหล่านี้ไม่สามารถที่จะทำการโจมตีเป้าหมายได้อย่างสำเร็จ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับก็มาชมกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียและยูเครนครับ สถานการณ์ณขณะนี้ครับรู้สึกว่ามันมักจะมีการรายงานที่เกี่ยวข้องกับยูเครนเปิดปฏิบัติการโจมตีรัสเซียซะมากกว่า ทีนี้เหตุการณ์ล่าสุดก็คือว่านอกเหนือจาก การลุกคืบไปยังที่แคว้นเคิร์ดยังไม่พอฮะ สิ่งที่ยูเครนกำลังกระทำเนี่ยพวกเขาต้องการใช้เคิร์ดเป็นฐานปฏิบัติการ สำหรับพวกยาน ยู เอ วี ต่างๆเป็นพวกโดรนกามิกาเซ่นั่นเองนะครับไปแล้วไปรับไม่กลับมา มันอยู่ที่ว่าโดรนเหล่านี้นะครับมันถูกสร้างมาเพื่อบินได้ไกลมากเท่าไหร่ยิ่งดี ทีนี้ปฏิบัติการของยูเครนที่มันเกิดขึ้นในระยะหลังมาเนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ย กำลังพุ่งเป้า ไปเล่นงานจุดที่ดูแล้วครับเป็นยุทธศาสตร์หลักของรัสเซีย หนึ่งในนั้นก็คือ สนามบิน หนึ่งในนั้นก็คือคลังแสง หนึ่งในนั้นก็คือคลังเก็บเชื้อเพลิงหนึ่งในนั้นก็จะเป็นพวกศูนย์ปฏิบัติการต่างๆเช่นศูนย์บัญชาการศูนย์ข่าวกรองต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยูเครนกำลังโจมตีล่าสุดเนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ย กำลังหว่านแหโจมตีนะครับเป็นมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ก็จะมีการใช้โดรนนะครับบุกไปยังพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะครับเต็มไปหมด ทีนี้แหล่งข่าวที่มาจากฝั่งรัสเซียก็ต้องการจะสื่อว่า ยูเครนต้องการจะมาโจมตีศูนย์ข่าวกรอง ที่เกี่ยวข้องกับสัญญาณในฝั่งรัสเซียทีนี้ศูนย์ข่าวกรองดังกล่าวมันตั้งอยู่บริเวณ พื้นที่กรุงมอสโก และมันก็ตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกับสนามบินแห่งหนึ่งยูเครนได้ทำการส่งโดรนเข้ามาครับจำนวนหลายสิบลำแต่ว่าเมื่อวันก่อนนะฮะก็ได้รับรายงานว่ายูเครนต้องใช้โดรนถึงห้าสิบลำนะครับบุกเข้ามาโจมตี ก็มีทั้งประสบความสำเร็จมีทั้งล้มเหลวแล้วก็เหตุการณ์ล่าสุดเมื่อคืนนี้ฮะก็บุกมาต่อยครับสี่สิบห้าลำ เพื่อต้องการไปโจมตีเป้าหมายดังกล่าวทีนี้ก่อนหน้านี้ครับก็มีการพูดถึงว่ายูเครนเนี่ยก็เคยมีการเข้าไปโจมตีฐานทัพอากาศที่โอเรนยาในบูรมันก็เป็นฐานปฏิบัติการของเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ แต่ว่าพื้นที่ฐานบินดังกล่าวนั้นมันตั้งห่างไกลจากยูเครนถึง หนึ่งพันสองร้อย ไมล์ จากพรมแดนยูเครนนะครับแต่ว่าการโจมตีในวันนั้นเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จนะครับก็เพราะว่า รัสเซียเนี่ยได้ทำการสกัดกั้นเอาไว้หมด ทีนี้การโจมตีศูนย์ข่าวกรองสัญญาณของดาวเทียมนั้นมันเกิดขึ้นนะครับในกรณีที่ยูเครนนั้นมีการส่งโดรนมามากกว่า ห้าสิบ ลำ ตรงนี้ก็เป็นคำกล่าวที่มาจากนายพลบูรานอฟ หัวหน้าหน่วยข่าวกรองของยูเครนที่พวกเขาต้องการจะสื่อว่าโดรนเหล่านี้นะครับมันกำลังพุ่งตรงมายังฐานทัพอากาศ แห่งหนึ่งในภูมิภาครอสตอฟ เพื่อต้องการโจมตีเป้าหมายดังกล่าวแต่เขาเองนั้นก็ยังไม่ทราบขอบเขตความเสียหายที่มันชัดเจนว่ามันเสียหายจริงหรือไม่แต่ว่าจากภาพถ่ายดาวเทียมที่มาจากตะวันตกนั้นก็มีการเข้าไปตรวจสอบนะครับว่าเป้าหมายที่ยูเครนต้องการจะเล่นเนี่ยรู้สึกว่าจะยังคงปลอดภัยดีครับ ถ้าดูจากภาพเลยฮะก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเป็นเหมือน จานดาวเทียม ที่มีรูปทรงกลมประมาณสองจาน และพวกมันก็มีขนาดที่ใหญ่มาก พื้นที่ตรงนี้นะถูกมองว่า น่าจะเป็นสถานที่ในการติดตั้ง อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการส่งสัญญาณสื่อสารก็ได้ แต่เขาก็ยังมองว่าพื้นที่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นสถานที่ที่มันมีความสำคัญนะครับที่ ใช้สำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับข่าวกรองในฝั่งรัสเซีย และมันก็ตั้งอยู่ในภูมิภาคมอสโก พวกเขาก็กำลังล่าเป้าหมายแบบนี้นะฮะแต่โดยผลสรุปนะครับรัสเซียเนี่ยได้มีการกล่าวว่า โดรนที่มันพุ่งตรงมายังพื้นที่ของมอสโกและภูมิภาคอื่นๆมันต้องถูกสอยร่วงหมด ทีนี้โดรนอะไรก็ตามแต่ฮะที่มันมีการพุ่งตรงมายังภูมิภาคมอสโกเนี่ย มันจะต้องผ่านระบบป้องกันภัยทางอากาศหลายชั้นนะครับก็มีความซับซ้อน ก็เรียกได้ว่ารัสเซียเนี่ยเขาก็มีความมั่นใจนะว่าโดรนเหล่านี้ไม่สามารถที่จะทำการโจมตีเป้าหมายได้อย่างสำเร็จ คืออย่างดีที่สุดนะฮะก็มาสร้างความเสียหายให้แก่พลเรือนนั่นก็คือการไปสอยโดรนบนอากาศใช่ไหมฮะทีนี้เมื่อโดรนเนี่ยมันเกิดความเสียหายแล้วมันก็ต้องพุ่งตก ไปตามแรงจนของมันนะฮะแล้วก็ตกใส่พื้นที่ต่างๆก็เลยเกิดเป็นเพลิงไหม้ขึ้นมา ก็หวังผลได้เฉพาะแค่นี้นะฮะแต่ว่าค่ำคืนที่ผ่านมานี้ครับ ยูเครนได้มีการกล่าวว่าพวกเขาได้ทำการส่งโดรนนะฮะไปอีกบุกไปถึง สี่สิบห้า ลำแต่ก็ต้องมาเจอระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซีย รัสเซียก็ได้มีการตอบรับมุกเลยฮะที่มาจากกระทรวงกลาโหมก็ต้องการกล่าวว่า มันมีโดรนประมาณ สิบเอ็ด ลำ ก็พุ่งตรงไปยังพื้นที่มอสโก อีก ยี่สิบสาม ลำ ก็พุ่งตรงไปยังภูมิภาคไบรอัน แล้วก็ประมาณหกลำพุ่งตรงไปยังภูมิภาคเบโกรอด อีกสามลำก็ไปที่คารูกา ส่วนอีกสองลำนะครับก็พุ่งตรงมายังที่ แคว้นเคิร์สเนี่ยนะครับที่ทหารยูเครนเนี่ยมีการตรึงกำลังตรงนี้เอาไว้อยู่ ก็คิดว่าน่าจะเป็นการปฏิบัติการในส่วนหน้าสำหรับยูเครนนะครับที่ต้องการไปเล่นงาน เป้าหมายต่างๆที่มองว่ามันทรงคุณค่าทางด้านการทหารนั่นเองฮะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ครับยูเครนเองเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าพวกเขาเคยได้มีการเปิดบริการโจมตีฐานทัพอากาศของรัสเซียมาแล้ว จนทำให้คลังแสงเนี่ยต้องได้รับความเสียหาย และฐานปฏิบัติการของรัสเซียดังกล่าวนั้นก็ตั้งห่างไกลจากพื้นที่ชายแดนยูเครนเนี่ยไปถึง สี่ร้อย ไมล์ ก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะไกล และณวันนั้นนะฮะมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ยูเครนต้องใช้โดรนประมาณถึง สิบ ลำ ก็บุกเข้าไปโจมตีฐานทัพอากาศดังกล่าว จนก่อเกิดความเสียหายมาแล้ว ส่งผลทำให้เครื่องบินแบบมิก สามสิบเอ็ด ฟ็อกฟุต ก็ต้องได้รับความเสียหาย มิก สามสิบเอ็ด ที่ฐานทัพอากาศตรงนี้นะฮะมันจะมีการติดตั้งขีปนาวุธดัดแปลง ก็คือรุ่นกินสาร มักจะมีการเข้ามาปรากฏตัวไม่บ่อยมากนักในสงครามครั้งนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วครับมิก สามสิบเอ็ด เนี่ยจะพุ่งเป้าไปโจมตีเฉพาะเป้าหมายที่ทรงคุณค่าในฝั่งของยูเครนนั่นก็คือพวกระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออต หรือว่าจะเป็น อาร์ ที นะครับก็จะเกิดขึ้นบ่อย และนอกเหนือจากนี้นะครับก็จะมีเรื่องของฐานบินหลายแห่งนะครับก็ตกเป็นเป้าการโจมตีที่มาจากฝั่งของยูเครนตลอดมา อย่างน้อยที่สุดนะครับที่เคยปรากฏเป็นข่าวดังเนี่ย มีการโจมตีฐานทัพอากาศ สาม แห่งพร้อมๆกัน จนทำให้เครื่องบินขับไล่ก็ต้องได้รับความเสียหายเช่นซู สามสิบ ซู สามสิบห้า หรือว่ามิก ยี่สิบเก้า นะครับก็ต้องเสียหายจากการโจมตีดังกล่าว ไม่เว้นแต่พวกเฮลิคอปเตอร์โจมตีด้วยครับ